ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอก9เล่า10ค่ะ เอาละค่ะบิ๊กโจ๊กนะคะออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นของตนเองต่อนะคะ ว่าตั้งแต่คุณสนธินะคะ ออกมาขุดเรื่องตนเองต่างๆ นั่นเองค่ะบิ๊กโจ๊กเราก็ได้ตอบกลับไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะเปิดคลิปให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะเปิดคลิปนะคะบิ๊กโจ๊กได้มีการพูดแบบว่าเอ๊ะทำไมถึงจับผิดแต่ตนเองตลอดเลย ขุดเรื่องตนเองตลอดเลยทำไมไม่ไปขุดเรื่องคนอื่นบ้าง ตนเองนะคะทำผลงานเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วย หรือว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองค่ะทำไมไม่ไปลองไปตรวจสอบคนอื่นบ้าง นายกคนก่อนๆบ้าง หรือว่าตำรวจที่ยศใหญ่กว่าตนเองบ้างดูนะคะ คนที่ทำผิดจริงๆเนี่ยทำไมไม่ตรวจสอบบ้างล่ะคะทำไมถึงอยากมาหาเรื่องแต่ตนเองว่า เอ๊ะ คุณสนธิมีจุดประสงค์อะไรกับตนเองหรือเปล่า นั่นเองค่ะว่า เอ๊ะ ไม่ชอบเป็นส่วนตัวหรอ หรือมีใครสั่งมาให้มาขุดเรื่องตนเองหรือเปล่า นั่นเองค่ะ และบิ๊กโจ๊กของเรานะคะ ก็ได้ออกมาโต้กันเลยค่ะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปชมคลิปกันได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
ผมที่บอกว่ายุคนี้นะครับ น่าเศร้าใจ อย่าว่าแต่สสเทารัฐมนตรีเทา ตำรวจเทา นะครับ อะไรต่างๆเนี่ย พี่หนูก็ไม่แก้ปัญหา นะครับ นะนี่มันเป็นอย่างนี้นะครับนะก็ต้องกลับเรียนอันนี้พี่ชูก็โพสต์นะครับ <coughs> ก็ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นคดีที่ผมทำนะครับ เรื่องตู้ห่าวก็อันนี้จบไปถึงแล้วนะเรื่องที่ พี่สนธิบอกว่าผมไม่ได้จับผมก็ชี้แจงให้ท่านทราบว่าผมจับนะ นะครับท่านก็จะได้มีท่านอาจมีข้อมูลที่คลาดเคลื่อนนะครับก็ไม่ว่ากัน นะครับ ต่อไป ก็เป็นเรื่องนี้อีก เรื่อง สำคัญก็คือเรื่องที่คุณอัจฉริยะแฉ อันนี้ มันละ ก็คือเรื่องอะไรครับเรื่องสสชอช้าง ผมก็จะให้ท่านดูนิดนึง นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับนะที่ผมได้มาจากศาลนะจากศาล ท่านเห็นชื่อนะครับนะพลโทจรงค์ผิวพันธ์พลตรีธินกรลังมาศนะสองคนนี้นะเอาท่านจำไว้ก่อนนะ นี่พลตรีประชิดทิพย์มณีนะครับ นะผมจะไล่ท่านดูต่อ นะครับ ท่านดูนะครับ คำให้การของลูกน้องพลโทไตรรงค์ นะครับ ไปให้การนะครับเอาไว้ว่านะ จากการตรวจสอบข้อมูลโดยละเอียดภายหลัง เกิดเหตุที่มีการจับกุมผู้ต้องหาทั้งสองกับพวกแล้ว ในส่วนของนายจันทพัฒน์นาคซั่วผู้ต้องหาที่หนึ่ง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดเว็บการเล่นการพนัน ในคดีนี้แต่อย่างใด ท่านเห็นไหมครับ ไปเปลี่ยนคำให้การเลย ทั้งที่ประชิดเป็นคนสืบสวน แล้วก็รายงานผลการสืบสวนนี้ให้กับพลโทไตรรงค์และพลตรีธินกร ถูกไหมครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนคำให้การ ง่ายๆเลยบอกว่าไอ้ที่กูทำมาทั้งหมดเนี่ย นะ ตรวจสอบใหม่แล้วสสชช้างไม่เกี่ยวข้อง ผมถามท่านสักคำ พันตรีประชิดรายงานผลการสืบสวนตั้งแต่ครั้งแรกให้กับพลโทไตรรงค์ผิวพันธ์ และให้กับพลตรีธินกรรังมาศ รับทราบ แล้วอยู่ๆ พันตรีประชิดไปเปลี่ยนคำให้การ ว่าไม่เกี่ยวข้อง ท่านเชื่อหรือไม่ว่าผมถามท่านประชาชนท่านเชื่อหรือไม่ว่าพลโทไตรรงค์ผิวพันธ์จะไม่รู้เรื่อง ท่านเชื่อหรือไม่ว่าพลตรีธินกร รังมาศจะไม่รู้เรื่อง อ่ะ แล้ว ศูนย์นี้ขึ้นตรงกับใคร นี่ผมบอกท่านไปแล้วนะ ศูนย์ไซเบอร์ สมัยผมอยู่ ขึ้นกับรองผบตร สมัยปัจจุบันขึ้นกับใครครับผบตร มีเหลือผบตรตายกิจรัฐจะไม่รู้เรื่อง นะ ผมให้ท่านดูนี้นะครับ นี่ข้อมูลผมมีเพียบเห็นไหมครับเนี่ยมีทั้ง เนี่ย มีการสอบถามผู้ใช้ไลน์ นายชนพัฒน์ ว่าใช่หรือเปล่า นะเป็น เบ็ดฟิกอะไรต่างๆเนี่ยนะมีข้อมูลเยอะผมมีข้อมูลเยอะนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่คุณอัจฉริยะได้เปิดไปแล้วนะครับนะแต่ก็ต้องเรียนไว้ก่อนว่า วันนี้ในส่วนของสสชนพัฒน์นะผมก็ต้องพูดให้ท่านฟังว่าตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดถือว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์นะแต่อันนี้ผมแค่เอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังมาเป็นข้อเท็จจริง นะครับซึ่งผมขอคัดมาจากศาลนะครับ นะอันนี้มันเป็นข้อมูลที่ผมคัดมาจากศาล นะครับ เห็นไหมครับ ลูกน้องรายงานใครรายงานพลโทไตรรงค์เห็นไหมครับ รู้หมดแหละ นะ เห็นไหมครับจะอ้างว่าไปรู้ได้ไง นะครับ เป็นไม่ได้เหรอลูกน้องเปลี่ยนคำให้การด้วยตัวเองจะไม่รู้อ่ะ มีเหรอ มันรู้มือกันอยู่อ่ะนะครับ นะครับ ทีนี้ก็ต้องเรียนพี่สนธิว่า อย่างเรื่องเนี้ย ไม่เห็นพี่สนธิตีบ้างเลยอ่ะนะ ที่ของผมตีจังเลย ไอ้เรื่องนี้ผมไม่เห็นพี่สนธิตีเลยผมที่ผมดูพี่สนธิไม่ตีอยู่ไม่กี่คนเนี่ยหนึ่งพี่สนธิไม่ตีนายกเศรษฐาไม่ตีพี่ธรรมนัสซึ่งผมก็สนิทด้วย นะครับ นะแล้วก็ไม่ตีใครอีกอ่ะ ไม่ตีพี่ธรรมนัสไม่ตีนายกเศรษฐาเนี่ยที่ผมเห็นแต่ผมก็โดนหนักพี่หนูก็โดนหนัก พี่เนวินก็โดนหนัก พี่ตู่พี่ป้อมยิ่งโดนหนักเลย นะ นะครับขนาดพี่สนธิไปหาพี่ป้อมที่กรมหนึ่งก็ยังตีกันอีก ตีไปจนถึงอะไรถึงบูรพาพยัคฆ์นู่น นะครับ เอาต่อมานะครับอันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับนะ ทีนี้ผมก็ต้องเรียนต่อว่า เมื่อผู้ปราบ ไปเป็นผู้ไม่ปราบ แล้วมันจะปราบเว็บพนันไปได้ยังไง แล้ววันนี้ผบ.ตร.กิจรัตน์ยังแต่งตั้งให้พลโทไตรรงค์ซึ่งขึ้นไปเป็นรองจเรแห่งชาติแล้ว เป็นผู้คุมการปราบเว็บพนันหมดทั้ง ประเทศไทย แล้วท่านว่ามันควรต้องเปลี่ยนไหม ควรต้องให้คุมไหม ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้ ชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจน นี่ถ้าผมอยู่นะผมเรียกไปชิดมาทีเดียวว่าไอ้ชิดมึงบอกกูได้ไหมว่าใครสั่งมึง ไหลพล่างพูยหมด คดีนี้มันจะเหมือนคดีไหนครับ มันจะเหมือนคดีของผบ.ตร.ต่อศักดิ์และ ดาบยาวและรองฟาง ดาบยาวรองฟางพอจวนตัวปั้งปั๊บไปให้การที่ปปช.สิ้นเลยว่า เงินทั้งหมดที่ผม โอนให้ เมียท่านต่อศักดิ์พี่ชายพี่สาวของต่อศักดิ์เป็นเงินที่ผมเก็บจากเว็บพนันทั้งสิ้น เห็นไหมครับ ฉันใดก็ฉันนั้น วันต่อไปเมื่อ อำนาจมันเปลี่ยนมือ ประชิดก็จะคลายความลับแบบนี้ ว่าที่ผมไปเปลี่ยนเนี่ย เพราะมีการรับนู่นรับนี่หรือเปล่าไม่รู้ นะแล้วก็ ผมถูกสั่งมาครับ ใครสั่ง เห็นไหมครับ มันง่ายมาก ก็กราบเรียนพี่คนที่ช่วยตีนี้ให้ผมหน่อยอันนี้มันเป็น ปัญหาของประเทศ นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องความสงบสุขของแผ่นดินของประชาชนนะครับนะ ท่านถาวรเสนเนียมก็ออกมาบอกโจ๊กทำให้ชาวสงขลาหน่อยผมก็บอกผมจะไปทำลูกแมวอะไรพี่ผมถูกออกไปแล้วก็ต้องให้พี่สนธิเขาช่วย นะ นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องคดีของสสสงขลานะครับ นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านพลโทไตรรงค์พลตรีธินกรนะ พลตรีกิตติบรุณายศที่อยู่ในชุดนี้หมดทั้งหมดนะครับที่ลงไปทำกันมาเนี่ยผมรู้ตัวหมดแหละและผบ.ตร.กิตรัตน์ ผมถามสุดท้ายว่า ท่านต้องการคนปราบเว็บพนันแบบนี้ไหม แล้วท่านต้องการผบ.ตร.แบบนี้ไหม ผมถามคำเดียว อย่าผมไม่เกี่ยวว่าผมต้องกลับมาเป็นผบ.ตร.นะ แต่ท่านต้องการผบ.ตร.แบบนี้ไหม ต้องการให้พลต้องเอางี้ท่านต้องถามว่าท่านต้องการให้พลโทไตรรงค์ ปราบเว็บพนันอีกไหมเกี่ยวข้องกับเรื่องการปราบสแกมเมอร์อีกไหม แล้ววันนี้ผบ.ตร.กิตรัตน์ก็ยังเสนอชื่อ พลโทไตรรงค์มาเป็นอนุกรรมการ ในการปราบสแกมเมอร์ ที่นายกออกคำสั่งด้วย พี่หนูรู้หรือเปล่า ว่ามันเป็นอย่างนี้ นะครับ เขาก็ว่าพี่หนูขยับช้าอยู่แล้ว นะผมถามว่า ประชาชนจะไว้วางใจให้บุคคลเหล่านี้ทำหน้าที่อย่างนี้หรือเปล่าให้โหวตเลย อ้าว ผมให้ท่านโหวตนะว่า หนึ่ง ท่านต้องการผบ.ตร.แบบนี้หรือเปล่า สองท่านต้องการให้พลโทไตรรงค์ มาปราบเว็บพนันหรือเปล่า ผมถามแค่สองคำถามท่านโหวตได้เลยครับ นะแล้วเดี๋ยวผมจะดูตอนสุดท้ายนะชัตเตอร์ดูด้วยนะ อ้าว มาแก้ข้อกล่าวหาอีกนิดนึงนะครับ ดีเหมือนกันพอพี่คนที่ว่าผมเนี่ยผมจะได้มีเวที ขายของผมไง เพราะผมก็มีผลงานเยอะผมก็เอามาขายของผมว่าผลงานผมเนี่ย พูด เป็นเดือนอ่ะยังให้หมดอ่ะ น่าจะมากกว่ารองผบ.ผู้ช่วยผบ.ทุกคนอ่ะ นะครับ แฉมือปราบสายหวานรีดไถรีดโจรจีนรีดเตียวหุ้ยหวดแต่หากขอ150 ล้านความหมายคือ ไอ้โจ๊กรีดไถไป150 ล้านอ่ะโอเค นี่คือเตียวหุ้ยหวด แล้วนี่ก็รูปน้องชายผมเอารูปน้องชายผมมาละ นั่งคู่กับเตียวหุ้ยหวด นะ รูปแม่ผม ถ่ายรูปอยู่ในกลุ่มกับเตียวหุ้ยหวดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ รูปพวกนี้มันมาได้ไงผมก็ถามน้องชายผมเมื่อเช้าว่า น้องชายผมชื่อหนุ่มนะหนุ่ม ถามนิดนึง ไอ้รูปที่มันขึ้นมาเป็นยังไง น้องชายผมบอกว่าน้องชายผมกับแม่ไปเที่ยวปีนัง นะ กับ คุณตา ซึ่งคุณตาก็เป็นอิสลามที่พาเป็น แขกที่พาผมไปบวชที่อินเดีย ปรากฏว่า นะนายกชาย นะ ติดต่อน้องชายผม กับภรรยาเพราะว่าภรรยานายกชายกับแม่ผมเนี่ยเขาสนิทกัน นะ คุณน้ำหอมเนี่ยเขาซีกับแม่ผมเขาบอกว่านุ่ม คือเพื่อว่านายกชายเข้ามากับเตียวหุยหวด ใครก็รู้ทั้งจังหวัดว่านายกชายเนี่ยสนิทกับซีกับเตียวหุยหวด นะแล้วแม่ผมกับคุณน้ำหอมเนี่ยเขา บ้านใกล้กันคนต่างจังหวัดอ่ะ คุณน้ำหอมก็โทรมาหาแม่ โทรมาหาน้องชายว่าจะขอ เลี้ยงข้าวหน่อย ก็ธรรมชาติ ช่วงนั้นผมอยู่ในอำนาจใช่ไหมครับใครก็อยาก ใครเข้าไปถึงตัวผมก็ไปที่แม่ก็ไปที่น้อง แต่ผมรู้ว่าแม่ผมเนี่ยไม่ใช่คนวุ่นวายหรอกนะเขาไม่ใช่คนที่หิวเงินอ่ะนะไอ้น้องผมเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนอยากได้ใครมีนะครับนะทำงานอยู่บริษัทนมตามะลิ นะเอางี้คือตระกูลผมเนี่ย ถึงแม้จะไม่รวยนะแต่ว่าก็ไม่ใช่คนที่ อยากได้ใครมีนะครับนะ เพราะนั้นก็เลยกินข้าวกัน นะโดยในการกินข้าวก็จะมี พี่ชายนายมีนายกชายอยู่ทุกครั้งผมนี่ก็สนิทกับนายกชายมานานมากนะเพราะเราเป็นคนสงขลาด้วยกันผมก็เป็นผู้กำกับหาดใหญ่ ส่วนตัวไม่ได้มีอะไรกัน นะครับแต่ว่า เตียวห้วยหวดเนี่ยผมต้องขออนุญาตจับจริงๆเพราะอะไรครับเพราะว่าผมไปที่ประเทศจีนมานะครับแล้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงสาธารณะคือกระทรวงความมั่นคงสาธารณะเป็นกระทรวงอันดับหนึ่งของจีน คุมทหารตำรวจ รัฐมนตรีเขาก็บอกกับอธิบดีกรมความมั่นคงสาธารณะว่าต้องการตัวเตียวห้วยหวดเพราะหลอกคนจีนในแผ่นดินจีนไปเป็นหมื่นหมื่นล้านนะ แล้วเขาก็บอกผมว่าตอนนี้อยู่ในการดูแลของนักการเมืองคนหนึ่ง ผมก็เอ๊ะก็กลับมาจากเมืองจีนก็เรียกไอ้ผู้กำกับสืบจังหวัดสงขลาคนปัจจุบันมาถาม เฮ้ยดูสิ ใครวะเตียวห้วยหวดเนี่ยอยู่ใครวะอ๋อเขาบอก ผมก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวเช็คนี่มีหมายจับไหม ถ้ามีหมายจับไปจับเลย นะก็เช็คก็มีหมายจับอินเตอร์โปล ก็ไปจับตามหมายแดง พอจับได้ปัง นะผมก็เอาตัวเข้ากรุงเทพเลย นะพอรู้ว่าจะขังเรือนจำสงขลาเดี๋ยวหนีแน่นอน เพราะว่ามีตังค์เยอะมากและบนเป็นคนที่สร้างเมืองสะเดา ทั้งเมืองเลย นะครับนะ นะครับก็เอามาควบคุมตัวไว้ที่เรือนจำที่กรุงเทพ นะ คราวนี้เตียวห้วยหวดมีสองสัญชาติกัมพูชาและก็จีนนะแม้จะมาสู่เดียวกับ เสือเจี้ยเจียงเลย พวกนี้จะมีสองสัญชาติทิ้งไว้หมด เพราะอะไรครับ รู้ว่า ตำรวจไทย จ่ายตังค์ได้เดี๋ยวก็ได้กลับไปกัมพูชา แต่มาเจอผิดคนเจอผมไง นะ ผมก็ให้สัมภาษณ์ไปหลายช่องว่าเตียวห้วยหวดบอกกับมีการติดต่อผ่านผู้กับดุสิตผู้กับสืบสวนจังหวัดสงขลานี่เดี๋ยววันนี้เป็นอยู่เลย บอกว่าให้ผม300นายเขาติดต่อมา300ขอให้นายอนุมัติส่งไปกัมพูชาหน่อย ผมก็บอกเฮ้ย ทำไม่ได้ ความลับไม่มีในโลก พอผมให้สัมภาษณ์ไปแค่นี้นะครับ อีก2 วันต่อมามีพลตำรวจโทสาครทองมุนีขออนุญาตเอ่ยชื่อพี่นิดนะครับ เป็นอดีตผู้จัดการตำรวจท่องเที่ยว เป็นเจ้าพ่อหาดใหญ่ เป็นอดีตนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ โทรมาหาผมตอนค่ำไอ้โจ๊ก มึงจำไม่ได้เหรอวะ ไอ้เตียวห้วยห้วนเนี่ยมันไม่ได้จ่าย300นะมันจ่ายให้มึง500มึงก็ไม่เอา บอกพี่ผมจำไม่ได้ ใช่จริงมันตอนหลังมันเพิ่มอีกเป็น500นะเนี่ยผมก็พูดตามข้อเท็จจริงอ่ะ พี่ส่วนที่ไปบอกอีกว่า แม่ผมเนี่ยกับน้องผมเนี่ย สนิทกับเขา นั่งกินข้าวโต๊ะติดเลยพูดไปตูมันตาเลย นะแล้วบอกว่าอะไรบอกว่า มีคนไปเอาตังค์เขา150 ล้านอีก แต่หัก150โถ นี่ กระจอก150 ล้าน500ยังไม่เอาเลย นี่ แล้ววันนี้มาบอกว่าผมเอาไอ้มินนี่3 ล้าน นะกระจอก นะครับ คนอย่างผมเนี่ยผมจบโรงเรียนล้อมหลวดผมจบโรงเรียนเตรียมทหาร ผมกินอุดมการณ์มากกว่าเงินแล้วกันนะครับนะเอาอันนี้กราบเรียนพี่สนธินะครับความในใจของน้องนะที่มีต่อพี่ว่า คือหลายเรื่องพี่ก็โทรหาผมได้สมัยก่อนทำไมเรื่องนี้พี่ไม่โทรหาผมอ่ะ ก็มีเบอร์ผมพี่ถามผมสักคำก็ได้ แต่นี่มันลามไปถึงแม่ผมผมต้องออกมาถูกไหมครับแหมยกหูกิ๊กเดียวก็ได้เหมือนเมื่อก่อนพี่ยังโทรบอกเลยว่าเฮ้ยโจ๊กร่วมบุญกับพี่ล้านนึงนะเว้ย พี่ผมก็ทำให้เฮ้ยโจ๊กฝากตำรวจย้ายนะผมก็ทำให้ เนี่ยผมถาม ประชาชนทุกท่านเนี่ย ถ้าเป็นผมแล้วช้ำไหม นะช้ำหรือเปล่า ผมถามแค่นี้ สิ่งที่พี่สนธิกระทำกับผม